วันนี้นะครับ Jookkui พาเที่ยวนะครับ เราจะพามาที่ร้าน Undercut Game ครับผมอยู่ซอยอารีย์ใกล้มากครับ ใกล้รถไฟฟ้ามาก มีทั้งการ์ดเมจิก นะครับ ชุดใหม่เลย New Capenna บอร์ดเกมฮะ คาทานก็มีฮะ แล้วก็ร้านนี้นะครับยังเป็นโปเกมอน TCG Center ยิมด้วยนะครับ เป็นโปเกมอนยิมด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ intro มา
JOOKKUI Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับ Jookkui พาเที่ยวนะครับ จะพามาเที่ยวร้าน Undercut นะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าอารีย์ครับผมเนี่ยฮะใครเดินทางมา รถไฟฟ้านะครับ สะดวกมาก BTS นะครับ มาลงสถานีอารีย์นะครับนี่เรามองหาป้ายทางออก 3 หรือทางออก 4 ก็ได้นะครับ ถ้าเดินมาทางนี้นะครับ ก็จะผ่านร้านชาตรามือนะครับ นี่ฮะเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ในสถานีรถไฟฟ้า BTS อารีเนี่ยครับของกินมากมายฮะร้านกาแฟครับอินทนิน นะครับขนมต่างๆนะครับ มิสเตอร์เชคก็มีนะครับ ร้าน gadget ฮะติด โทรศัพท์มือถือนะครับ ติดหน้าจอกันรอยก็มีเพียบเลยตู้ ATM ฮะ กดได้นะครับ โอชายะ คามุยก็มีฮะเนี่ยครับเราเดินมาข้างซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายครับผม นี่ครับ อันนี้นะฮะทางลงอันนี้เลยครับ จะเป็นบันไดฮะ การมา BTS นี่ดีมากเลยนะครับ เราไม่ต้องขับรถมานะฮะลง BTS มาปุ๊บ เนี่ยครับ ลงมาข้างล่างฮะ ข้างหน้าเรานะครับ ลงมาข้างหน้าเนี่ยจะเป็น สรรพากร กรุงเทพ 4 พอดีเลยนะครับ ข้างหน้าเราจะเป็นสรรพากรเขต ข้างหน้าเราเนี่ยจะเป็นสรรพากรเขตกรุงเทพนะครับ นะครับ โดยที่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับ ลงมาเรียบร้อยเนี่ยครับสรรพากรเขตนะครับ เลี้ยวขวาเลยครับ โดยที่ซอยตรงนี้นะครับ จะไปลัดออกซอยอารี1พอดีนะครับ ฝั่งตรงนี้นะครับ ก็ยังมีของกินอยู่อีกมากมายนะครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวนะครับข้าว ขาหมูก็มีเอ้ยอยากกินข้าวขาหมูหิวเลยนะฮะเครื่องดื่มสมุนไพร นะฮะสปาเกตตี้ก็มีนะฮะนี่หมูฮ้องซาลาเปาภูเก็ตนะฮะ ซอยนี้นี่ของกินเพียบเลยนะครับ จะแวะกินหน่อยก็ได้นะฮะ แล้วเราก็เดินตรงไปเรื่อยๆครับผม นี่ฮะผลไม้น้ำป่งน้ำปั่นนะครับ เรียกได้ว่าอาหารการกินนี่ไม่มีการขาดแคลนแน่นอนนะครับฝั่งนี้นะครับนี่ฮะ เราจะมาทะลุ ออกข้างนี้ครับรั้วอันนี้นะครับ นี่ข้างหน้าก็เป็นตลาดอีกนะครับของกินเพียบไม่ขาดตกบกพร่องใดๆนะฮะ ขวามือครับผมขวามือนี้คือปากซอยซอยอารี1นะครับเพื่อนๆจะเดินเข้ามาจากปากซอยซอยอารี1ก็ได้ นะครับนี่เข้ามาฝั่งนี้ฮะข้ามถนนมาครับ ซอยนี้ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับซอยอารี1นะครับขวามือฮะ เนี่ยครับคอนโดของ Noble นะครับนี่ สีแดงๆชมพูนี่แหละครับถูกต้องนะฮะ ถ้ารปภ.รักษาความปลอดภัยสอบถามนะครับเพื่อนๆสามารถบอกได้เลยว่า มาร้าน Undercut Game นะครับนี่ แล้วเราก็เดินเลาะมาฮะ ตามแนวกว้างของตึกนะครับนี่ฮะ เดินตรงไปได้เลยครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะโลโก้ร้านแวบๆแล้วนะครับ เห็นโลโก้ร้านแวบๆแล้วนะครับโลโก้ร้านเนี่ยจะเป็นตัวเมเปิลนะฮะของบอร์ดเกมนั่นเอง Undercut Game ครับผมฝั่งนี้ฮะประตูนี้เป็นห้องน้ำนะครับใครเดินทางมาแล้วปวดห้องน้ำแวะได้เลยครับเข้าได้เลย นะครับมา เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับโดยที่ร้านนี้นะครับ Undercut Game นะครับจะมีทั้งการ์ด Magic:TheGathering นะครับการ์ดมากมายโปเกมอนก็มีดิจิมอนก็มีเดี๋ยวก็มีวันพีซด้วยนะครับร้านจะเปิดจันทร์ถึงศุกร์6โมงถึง5ทุ่มแล้วก็เสาร์อาทิตย์11โมงถึง5ทุ่มเหมือนกัน 080-837-3531 นะครับเดินเข้ามาในร้านนะครับนี่ฮะโอ้โห โต๊ะกว้างขวางครับ มานั่งเล่นกันได้เลยนะครับ ปลอดโปร่งโล่งสบายฮะนั่งสบายมาก โดยที่ฝั่งนี้นะครับบอร์ดเกมเพียบเลยนะครับเพื่อนๆสามารถเล่นบอร์ดเกมได้เลยฮะทางร้านบอกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายครับเล่นฟรีนะครับนี่ Mansion of Madness โอ้โห Star Wars Rebellion นะครับ Catan โอ้โหเพียบเลย Gloomhaven นะครับ มิ่งมาครับ Terraforming Mars นะครับโอ้โห Bloodborne อะไรเนี่ยเพียบไปหมดเลยนะครับทางร้านย้ำนะครับว่า หยิบมาเล่นได้เลยนะครับเล่นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ Splendor ก็มี นะครับเนี่ยเพียบเลยครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เอาไว้ขายนะครับฝั่งนี้จะเป็นส่วนที่เอาไว้ขายนะครับนี่เยอะแยะเลยครับบอร์ดเกม แมวระเบิดฮะ Smash Up โอ้โหเนี่ยครับเพียบนะครับโปเกมอนนะฮะซองพวก Protector นะครับก็มีนะครับ Dragon Shield อะไรอย่างนี้นะครับยี่ห้ออื่นก็มีเยอะแยะมากมายนะครับนี่ Unstable Unicorn โอ้โหนะครับมีเครื่องดื่มด้วยฝั่งนี้ฮะ Magic:TheGathering ของมาแล้วนะครับเนี่ยฮะ New Capenna นะครับ Midnight Hunt ยังมีอยู่คามิกาวะก็เปิดได้นะครับนี่ Pre-release นะครับมาจัดกันได้มาจัดกันได้นะครับวันที่ถ่ายนี้ก็คือวัน Pre-release พอดีนะครับเนี่ยฮะ Challenger Deck ยังมีอยู่นะครับสอบถามได้ Challenger Deck นะครับใกล้หมดแล้วนะครับนี่โปเกมอนดิจิมอนนะครับเพียบเลยฝั่งนี้ก็บอร์ดเกมฮะ Deck Commander ของ Magic:TheGathering ก็มีนะครับนี่สามารถหาซื้อได้นะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับร้านนี้ Undercut Game นะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับแวะมาเล่นก็ยังดีนะครับสนุกสนานเฮฮาแน่นอนครับผมเจ้าของร้าน Magic:TheGathering การ์ดเกมบอร์ดเกมร้านไหนนะครับอยากให้จุ๊กกุ่ยพาไปเที่ยวนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่ Facebook นะครับจุ๊กกุ่ย Hobby World นะครับส่งข้อความมาคุยกันได้นะครับทำให้ฟรีโปรโมทฟรีครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลงช่องจุ๊กกุ่ย Channel นะครับสำหรับวันนี้จุ๊กกุ่ยไปแล้วนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับเอาโทรมา